ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวตามกันรายการที่จะพาทุกท่านก้าวไปด้วยกันอย่างมั่นใจมีเป้าหมายและมีพลังในการพัฒนาตนเองผมโทนี่กิติกรนันทวงศ์อยู่กับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับและในครั้งนี้ครับเราเดินทางกันมาถึงตอนที่ห้าของชุดความรู้เรื่องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จด้วย Growth Mindset แล้วนะครับกับหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนกำลังมองหานั่นก็คือเทคนิคการตั้งเป้าหมายชีวิตให้ได้ผลสำเร็จแน่นอนครับแขกรับเชิญของเรายังคงเป็นแรงบันดาลใจในการเติบโตและพัฒนาศักยภาพให้กับทุกท่านแล้วก็มีความรู้ดีๆมาฝากครับขอต้อนรับครูจินคุณจินวราถิ่นทวีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณโทนี่ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะ
โอ้โหหลายตอนแล้วนะครับที่เราพูดคุยกันมานะครับครูจินครับหลายคนเนี่ยตั้งเป้าไว้ในทุกๆปีครับแต่ก็ไม่เคยไปถึงเป้าหมายที่วางไว้หายไปกลางอากาศครับครูจินช่วยอธิบายหน่อยครับว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไรและทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ครับ
ค่ะ อืม เป้าหมายของชีวิตก็เหมือนแผนที่ชีวิตอะค่ะ
ครับ
เป็นสิ่งที่เรากำหนดทิศทางว่าชีวิตเราจะไปทางไหน จากนั้นค่ะค้นหาวิธีการเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายอย่างสำเร็จด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการต่างๆเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้ และเขาเรียกว่าชีวิตมีความหมาย มีคุณค่า อยู่อย่างมีคุณค่าและมีความหมาย
ครับ
ซึ่งต้องใช้เรื่องของ Growth Mindset แน่นอนค่ะ กรอบความคิดที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน ในทุกๆเดือน ทุกๆปีแล้วก็ทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เช่นเรื่องของการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ เช่นเราอาจจะคิดว่าวันนี้เราอยากจะเป็นอะไร อยากจะเป็นใครหรือ my idol ของเราก็ได้ค่ะ หรืออยากจะทำอะไรให้สำเร็จ ซึ่งเทคนิคการตั้งเป้าหมายชีวิตอันดับแรกเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ ต้องดูก่อนว่าเป้าหมายนั้นที่เราตั้งไว้ที่เราต้องการจะเป็น ต้องการจะทำให้สำเร็จเนี่ย เป็นไปได้หรือไม่ ไม่ใช่เป็นการเพ้อฝันจนเกินไปอะค่ะอันนี้ข้อแรกเลยเทคนิคแรกเลย ขอให้ดูความเป็นจริง และสามารถไปถึงได้นะคะ คือการประเมินตัวเองก่อน เทคนิคที่สองในการตั้งเป้าหมายอะค่ะ เราต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจน เช่น สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปีแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะ กำหนดว่าอะไรที่เป็นเหตุผลหลักที่ทำไมเราจะต้องทำ ทำไมเราต้องทำให้สำเร็จ ยิ่งเหตุผลชัดค่ะ จะทำให้เรามีแรงฮึดในการทำให้เป้าหมายเราประสบความสำเร็จเท่าที่เล่ามานะคะ เทคนิคทั้งหมดเนี่ยเห็นเลยว่าการตั้งเป้าหมายชีวิตเนี่ยมีความสำคัญมากๆต่อชีวิตเรา จะทำให้เราพัฒนาขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งการงานการใช้ชีวิต เรื่องของรายได้ทุกอย่างอะค่ะ ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นที่จะทำแล้วก็มีเป้าหมายชัด อย่างที่เขาบอกว่าถ้าเป้าหมายชัดวิธีการจะมาเองค่ะ ขอให้มีเป้าหมายจะเป็นเป้าหมายเล็กหรือว่าเป้าหมายใหญ่ ขอให้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ นี่คือเทคนิคที่ นำมาฝากคุณผู้ฟังในเบื้องต้นก่อนนะคะและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมที่จะต้องทบทวนแล้วก็ปรับระยะเป้าหมายเป็นระยะระยะด้วยทบทวนว่าสำเร็จไหมถ้าไม่สำเร็จก็ปรับอาจจะปรับความฝันให้เล็กลงแล้วเดินหน้าต่อพอทำสำเร็จอ่ะปรับความฝันให้ใหญ่ขึ้นเป้าหมายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อทำได้ต้องมีการเฉลิมฉลองด้วยนะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเป็นการสร้างพลังใจให้กับตัวเองด้วยเฉลิมฉลองความสำเร็จจะเช่นวันนี้ทำสำเร็จแล้วไปทานข้าวกับคนที่รักสักมื้อนึงโอ้นี่สำเร็จแล้วซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองแบบนี้ค่ะจะเป็นการสร้างแรงจูงใจแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้ด้วยนี่คือเทคนิคการตั้งเป้าหมาย
ฟังดูแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีเป้าหมายก็เหมือนการขับรถโดยไม่มีจุดหมายเสียทั้งเวลาพลังงานและบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกหมดไฟแล้วสาเหตุที่คนตั้งเป้าแต่ไปไม่ถึงเนี่ยมักจะเกิดจากอะไรครับ
อันดับแรกเลยค่ะตั้งเป้าหมายแล้วเขาเรียกว่าถอดใจกลางคันไม่อยากไปต่อแล้วไม่ไหวแล้วเจออุปสรรคแล้วเราไม่สู้แล้วส่วนอันที่สองก็คือพอเราทำไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เรียกว่าขาดวินัยอ่าเขาบอกว่าวินัยคือตัวกำกับที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ทำแล้วถอดใจสักพักโอ้ทำต่อไปแล้วรู้สึกว่าโอ๊ย ไม่อยากทำแล้วอ่ะมันเหนื่อยจังเลยมันลำบากจังเลยมันเห็นระยะทางของเป้าหมายเนี่ยไกลจังเลย แล้วก็ทำ ไปเรื่อยๆแล้วก็มีการทำบ้างไม่ทำบ้างอะค่ะนี่คือเรื่องของการขาดวินัยสอง
อืม
สองประเด็นหลักๆที่จะทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายได้คือหนึ่งทำแล้วถอดใจเนาะอันที่สองทำแล้วขาดความสม่ำเสมอขาดวินัยเป็นตัวกำกับทำบ้างไม่ทำบ้างคิดว่าเออเดี๋ยวทำตอนนี้ก็ได้เรียกว่าผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆค่ะในที่สุดก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทาง
ตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจนนี่ถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งไหมครับ
ใช่ค่ะตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจนนี่เป็นหนึ่งสาเหตุด้วยที่จะทำให้เราไม่ถึงเป้าหมาย ก็อย่างอย่างที่เราคุยกันคือว่าหนึ่งเป้าหมายต้องชัดเจนแล้วเดี๋ยววิธีการจะมาเองสองใช้พลังใจ
ครับ
Growth Mindset ใช้ทัศนคติเชิงบวกใช้ mindset ของการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาแล้วเราจะไปถึงเป้าหมายกับสามค่ะวินัยสำคัญมากๆเอาตัววินัยมาจับเลยว่าทำบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆทำอย่างสม่ำเสมอแม้ว่าจะเหนื่อยแม้ว่าจะยากแม้ว่าจะเบื่อแล้วแต่เราจะต้องทำให้สำเร็จโดยการใช้วินัยนี่คือจะทำให้เป้าหมายเราสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ ในส่วนของการตั้งเป้าหมายชีวิตเนี่ยไม่รู้ว่าจะตั้งเป้าหมายอะไรดีอ่ะอย่างที่คุณโทนี่พูดเมื่อสักครู่ว่าถ้าเป้าหมายไม่ชัดต้องทำยังไงดีหรือไม่รู้ว่าจะมีเป้าหมายอะไรซึ่งคำถามเนี่ยค่ะเกิดขึ้นกับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งวัยทำงานแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีไม่รู้ว่าเราจะมีเป้าหมายอะไรดีเราจะเดินไปทางไหนดีเราจะทำอะไรดีเราจะเป็นคนไหนดีเช่นเราบอกว่าอยากจะเป็นแบบไอดอลของเราเลยเนี่ยแต่เราไม่มีไอดอลไม่มีคนที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราก็ทำให้เราไม่มีเป้าหมายนะคะดังนั้นไม่รู้ว่าจะตั้งเป้าหมายอะไรดี
ครับ
ไม่รู้ว่าเป้าหมายเราจะทำอะไรบ้างอันดับแรกขอให้สำรวจตัวเองก่อนค่ะลองถามตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไรจริงๆ อ่า แล้วก็ถามตัวเองว่าไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ยเราทำมาแล้วมันสนุกมากๆมันมีความสุขมากๆทำจนลืมเวลาเลยค่ะนั่งทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าวสองทุ่มแล้วสามทุ่มแล้วสนุกจังเลยยังยังสนุกกับการทำและทำให้สำเร็จอยู่เลยหรือทำแล้วค่ะ หลายคนมาขอคำแนะนำจากเรา เฮ้ยพี่หนูอยากได้ความแนะนำจากพี่ในเรื่องนี้จังเลยเช่นเรื่องของการพูดการสื่อสารพี่เก่งมากๆเลยหนูอยากมี ความสามารถแบบพี่บ้างเนี่ยแสดงว่าสิ่งนี้ค่ะคือสิ่งที่เรามีจุดเด่นสิ่งที่เรามีความสามารถและจะทำให้เป้าหมายเราประสบความสำเร็จได้เช่นเราอาจจะบอกว่าต่อไปเราจะเป็นนักพูดที่มีชื่อเสียงมากๆเราจะเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมมากๆในขณะเดียวกันคนอื่นมองเห็นศักยภาพของเราแสดงแล้วแสดงให้เห็นแล้วว่าเนี่ยแหละคือเป้าหมายของเราที่เราจะทำให้สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะคะหรือ ทำแล้วรู้สึกว่าคนเขาจำเราในแบบนี้แบบนั้นก็คือสิ่งที่เราสำเร็จนะคะอ่านี่คือนี่คือเทคนิคในการสำรวจตัวเองก่อนว่าเราจะทำอะไรดีที่จะทำให้เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วสำเร็จก็คือหนึ่ง ย้ำอีกครั้งเนาะชอบอะไรจริงๆทำแล้วสนุกแล้วมีความสุขมากๆหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มีความสามารถโดดเด่นมากๆแล้วคนชอบมาขอความช่วยเหลือจากเรามาขอคำแนะนำจากเราแสดงว่าเนี่ยแหละคือจุดเด่นของเราที่เราจะทำให้เป้าหมายชีวิตเราประสบความสำเร็จได้หรืออีกอันนึงค่ะพอเราทำสิ่งนี้แล้วทุกคนจดจำว่านี่แหละคือความเป็นเรา identity หรือตัวตนของเราเราเอาสิ่งนี้ค่ะมาตั้งเป็นเป้าหมายชีวิตได้คือสำรวจตัวเองก่อนหลังจากนั้นค่ะเทคนิคที่สองคือลองทำสิ่งใหม่ๆวันนี้เราทำสิ่งที่เป็นรูทีนซ้ำๆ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 ไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเป็นเป้าหมายชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้นก็ลองทำสิ่งใหม่ๆอาจจะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแต่ว่าทำแล้วมันมีผลดีต่อเราเนี่ยลองทำหรืออาจจะเป็นโรงเรียนคอร์สใหม่ๆไปฝึกอบรมคอร์สใหม่ๆเพื่อจะทำให้เห็นว่าเออสิ่งนี้แหละจะทำให้เราพัฒนาตัวเองเป็นเป้าหมายชีวิตของเราได้หรืออาจจะพบปะผู้คนในหลายๆงานหลายๆสาขาเพื่อให้เห็นว่าอ๋อสิ่งนี้สามารถนำมาสู่การพัฒนาชีวิตของเราเป้าหมายชีวิตของเราเช่นเป้าหมายชีวิตในการงานการเรียนหรือการใช้ชีวิตหรือบางทีค่ะถ้าจะเจอเป้าหมายจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบก็ได้แต่ลองทำดูถ้าเราทำแล้วมันสำเร็จแสดงว่ามันเป็นเป้าหมายชีวิตที่จะทำให้เราดีขึ้นได้ นี่คือเทคนิคที่สองนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่มีเป้าหมายชีวิต เทคนิคที่สามค่ะลองสังเกตดูว่า ถ้าเราทำสิ่งนี้เรารู้สึกว่าทำให้ใจเราฟูอะค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ทำให้ใจเรารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมากๆทำแล้วมีความสุขมากๆมีพลังใจมากๆเอาสิ่งนี้ค่ะจับมาเป็นเป้าหมายชีวิตของเราได้เขาพูดว่าเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งเป้าหมายชีวิตเลย
อืม ครับ
เริ่มเพาะตั้งแต่เริ่มของสิ่งที่เราชอบแล้วทำแล้วใจเราฟูจังเลยแบบนี้ค่ะ
ทำแล้วอยากทำต่ออะไรประมาณนั้น
ใช่ ทำแล้วอยากทำต่อแล้วจะทำให้เราสำเร็จในเป้าหมายนั้น อีกอันนึงค่ะอีกหนึ่งเป้าหมายอีกหนึ่งเทคนิคคือใช้ชีวิตเขาบอกว่าใช้ชีวิตเป็นห้องทดลองหมายความว่า ในการใช้ชีวิตแต่ละครั้งในการทำเป้าหมายแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้สำเร็จอะค่ะมันอาจจะไม่ได้สำเร็จทั้งหมดถือว่าเป็นสนามแห่งการทดลองไปเรื่อยๆทดลองแล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองจนสามารถสำเร็จตามเป้าหมายของชีวิตได้อีกอันนึงค่ะลองพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์อ่าลองพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการกำหนดเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยแหละค่ะและสุดท้ายท้ายที่สุดเนาะ เทคนิคที่หกคือถามใจตัวเองว่าสุดท้ายแล้วถ้า ในอนาคตในระยะยาว เราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะทำอะไรบ้างให้สำเร็จ ตรงนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่จะนำมาสู่การตั้งเป้าหมายชีวิตได้อย่างเช่นเรามองว่าเมื่อเราอายุหกสิบปีเนี่ยเราอยากจะมีอะไรบ้างเช่น เราอยากจะมีบ้านที่ไม่ต้องผ่อนเขาแล้วนะนี่คือหนึ่งเป้าหมายชีวิตเนาะเราอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นที่ทุกคนไม่ต้องไปดิ้นรนทำงานหนักและอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานี่คือหนึ่งเป้าหมายชีวิต ในอายุช่วงหกสิบปีเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆเจ็บป่วยน้อยที่สุดนี่ก็คืออีกหนึ่งเป้าหมายชีวิตด้านสุขภาพเห็นไหมคะว่าเรามองไปถึงระยะยาวว่าเราอยากจะเป็นอะไรในช่วงบั้นปลายของชีวิตสรุปดังนี้ค่ะถ้าเกิดยังไม่มีเป้าหมายให้เริ่มสำรวจตัวเอง ให้ลองค้นหาทำสิ่งใหม่ๆให้สังเกตใจตัวเองว่าทำแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆอยากทำต่อจนประสบความสำเร็จ เทคนิคที่สี่คือยอมรับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการปรับเปลี่ยนได้นะคะและเทคนิคที่ห้าคือลงมือทำ checklist เลยว่าเราอยากทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เราอยากจะลองแล้วเราก็ลงมือทำอย่างจริงจังแล้วมองถึงอนาคตว่าสมมุติว่าวันนี้เราอายุสี่สิบสี่มองไปถึงอายุหกสิบปีว่าเราต้องการเป็นอย่างไรบ้างในสิ่งที่เราต้องการนั่นคือเป้าหมายชีวิตของเราค่ะ นี่คือเทคนิคในเรื่องของการว่าไม่รู้จะตั้งเป้าหมายยังไงดี
อืม
ค่ะ
เรียกว่าเป็นเทคนิคที่คุณผู้ฟังน่าจะเอาไปทำตามได้อย่างง่ายๆนะครับ มีเทคนิคเพิ่มเติมที่อยากจะแชร์ให้คุณผู้ฟังได้รับทราบด้วยเหมือนกันก็คือเรื่องของการเขียนเป้าหมายไว้ในที่ที่เราเห็น
อืม อ่า
ทุกๆวันเนี่ย
อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคพิเศษมากๆนะคะอย่างครูจินเนี่ยสมัยที่ทำงานสมัยทำงานใหม่ๆเลยจบมาใหม่ๆแล้วทำงานใหม่ๆเนี่ยตั้งเป้าอ่ะเขียนใส่
ครับ
กระดาษโพสต์อิทเลยค่ะ
อืม
ใส่โพสต์อิทแล้วก็ติดไว้ที่ที่ห้องนอนเลยว่า
ครับ
วันเนี้ย เราจะทำอะไรให้สำเร็จบ้างเอาเอาแค่สัปดาห์เนี้ย
ครับ
เราอยากจะทำอะไรให้สำเร็จบ้างเป้าหมายชีวิตด้านการงาน อ่าปีนี้เป้าหมายชีวิตด้านการเงินปีนี้ต้องมีเงินเก็บจำนวน หนึ่งแสน บาทตั้งเป้าไว้เลยเขียนไว้ตามกระดาษโพสต์อิทและติดไว้เลยนะคะและทุกวันเกิดอ่าทุกวันเกิดวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยจะตั้งเป้าหมายชีวิตเลยค่ะว่าอยากได้อะไรในวันเกิดของตัวเองบ้าง แล้วก็ไปให้ถึงจุดหมายนั้นนี่คือเป้าหมายชัดแล้ววิธีการจะมาเองเลยค่ะอย่างที่เราคุยกับคุณโทนี่ว่าคุณโทนี่บอกว่าต้องเป้าตั้งเป้าหมายให้ชัดมีผลต่อการทำให้ชีวิตสำเร็จตามเป้าหมายถูกต้องค่ะดังนั้นค่ะอยู่ที่เราเลยเราจะกำหนดระยะสั้นระยะยาวแต่ว่าขอให้ทำอย่างจริงจังทำอย่างมุ่งมั่นและใช้ตัววินัยเป็นตัวกำกับด้วยนะคะนี่คือเทคนิคที่ดีมากๆอย่างยุคนี้ดิจิทัลเนาะใช้การใส่ลงไปใน โน้ต
ครับ
โน้ตในมือถือ
อืม
แล้วก็แจ้งเตือนมาเป็นระยะระยะว่านี่ใกล้จะถึงวันที่เราจะต้องทำให้สำเร็จแล้วนะ เราทำไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว มีการประเมินตัวเองด้วยค่ะ เขาเรียกว่าประเมินความสำเร็จของตัวเองด้วยว่าไปถึงไหนแล้ว จะถึงเป้าหมายหรือยัง ใกล้ถึงหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงเราจะสปีดยังไงให้ถึงเป้าหมายนั้น ด้วยระยะเวลาหรือกรอบเวลาที่เรากำหนด แต่ก็ไม่จำเป็นว่ากำหนดจนตึงมากจนกดดันตัวเองมากนะคะ กำหนดตามศักยภาพที่เราทำได้ คือไปสู่เป้าหมายอย่างมีความสุขไปอย่างช้าๆอย่างมั่นคงอะค่ะ นี่คือ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคว่าเขียนเป้าหมาย อ่า อย่างเช่นเราเคยได้ยินเพลงเนาะ ติดไว้ข้างฝาสู้เพื่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
วันยุคนั้นเราอาจจะติดไว้ในห้องนอน แต่ยุคนี้เราใส่ไว้ในสมาร์ทโฟนเราก็ได้ ทำเป็น schedule ทำเป็นตารางไว้ก็เลยก็ได้ค่ะว่าเป้าหมายด้านการงานนะ เป้าหมายด้านการเงิน เป้าหมายเรื่องของความรักความผูกพันของคนในครอบครัว หรือเป้าหมายระหว่างความรักของเราระหว่างเรากับคนรักก็ได้ค่ะ ทำออกมาเป็นสามเสาหลักสี่เสาหลักได้เลยแบบนี้นะคะ นี่คือหนึ่ง หนึ่งเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมากๆ
คนรอบตัวล่ะครับ มีความสำคัญต่อการตั้งเป้าหมายให้สำเร็จยังไงบ้างครับ
โอ้อันนี้แน่นอนที่สุดค่ะ ถ้าเราอยากจะทำเป้าหมายให้สำเร็จ ขอให้เราคิดถึงว่าเราทำไปเพื่อใคร แน่นอนที่สุดเราทำเพื่อตัวเองและบางเป้าหมายหรืออาจจะเป็นเป้าหมายที่เป้าหมายเนี้ยเราทำเพื่อตัวเองด้วยและทำเพื่อคนอื่นด้วย เช่นวันเนี้ยเราอยากจะประสบความสำเร็จจะมีความมั่นคงทางด้านการงานและการเงินเพื่อตัวเองและคนในครอบครัวด้วย วันนี้เราอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่ไม่ต้องผ่อน เป็นบ้านที่ตอนนี้ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องมีภาระในแต่ละเดือน แน่นอนที่สุดค่ะ ทำเพื่อใคร ทำเพื่อพ่อแม่ ทำเพื่อคนรัก ทำเพื่อลูกของเราหรือทำเพื่อตัวเราเองด้วย อ่า บางครั้งเขาบอกว่า ทำเป้าหมายนี้เพื่อตัวเองอาจจะรู้สึกท้อบ้าง แต่ถ้านึกถึงหน้าลูกขึ้นมา โอ้โห แรงฮึดมันมาเลยค่ะ
ครับ
เพื่อลูก ลูกจะได้สุขสบาย ลูกจะได้มีการเรียนที่ดีขึ้น ลูกจะได้อยู่อย่างมีความสุขมากขึ้น ถ้าเกิดว่าการงานการเงินเรามั่นคงจริงๆ อันนี้คือมีส่วนสำคัญมากๆ เอา คนที่เรารักเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงเสริมในการที่เราจะเดินไปถึงเป้าหมายนั้น ใช่ ในส่วนของเราด้วยและคนที่เรารักด้วย มีส่วนสำคัญมากๆค่ะ
ในทางกลับกันล่ะครับ อ่า กำลังใจจากคนในครอบครัวสำคัญมากไหม
อืม สำคัญมากๆค่ะ แต่ครูจินมองว่าอันดับแรกต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
ตัวเราก่อนอืม
อ่าตัวเราต้องให้กำลังใจที่สำคัญมากๆสำหรับตัวเอง ให้พลังใจ ให้แรงเสริม ให้แรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ให้แรงจูงใจกับตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็เอา กองทัพเสริมเนาะ
ครับ
กองทัพเสริมจากคนในครอบครัวหรือว่าคนรักมาเป็นอีกหนึ่งแรงเสริมหนึ่งกำลังใจกันค่ะ และบางครั้งแน่นอนที่สุดเนาะ บางครั้งเราอาจจะบอกด้วยว่า อย่างที่ครูจินบอกว่าให้ ทุกคนให้กำลังใจตัวเองก่อน แต่บางทีมันมีบางปัจจัย มันมีบางสภาวะอารมณ์ที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ รู้สึกแย่มากๆ รู้สึกไปไม่ถึงเป้าหมาย แน่นอนค่ะ แค่เดินไปหาคนที่เรารัก คนในครอบครัว ขอกำลังใจกัน จะด้วยภาษาพูด จะด้วยภาษากาย การโอบกอด การจับที่ไหล่ การลูบที่มือ แล้วตบเบาๆ บอกที่มือว่าเออสู้นะ เป็นกำลังใจให้นะ เพียงเท่านี้มันก็ทำให้เรามีกำลังใจสู่เป้าหมายได้ ดังนั้นเรื่องของการสื่อสารเชิงบวก ที่เริ่มต้นจากทัศนคติเชิงบวก และเริ่มต้นจากกรอบแนวคิด Growth Mindset ก็คืออยากจะให้ทุกคนในครอบครัวหรือตัวเราเองเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น คือแรงเสริมอย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ โดยเฉพาะยิ่งทุกเป้าหมายของเป้าหมายชีวิตด้วยค่ะ
ครับ ถ้าถ้าเป้าหมายไม่สำเร็จ
อืม
ต้องทำยังไง
เป้าหมายไม่สำเร็จเนี่ย อันดับแรกเลยขอให้หยุดโทษตัวเองก่อน
ครับ
อ่า หลายคนแบบอุ๊ย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
แย่จังเลยอ่ะ ทำไมไม่สำเร็จน่ะ จะได้อยู่แล้วอีกนิดเดียว อย่างที่บอกเนาะ forgive ค่ะ ให้อภัยตัวเอง ก่อนอื่นบอกเลยว่าการผิดพลาดเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆ เป็นเรื่องปกติมากๆของคนทั่วไป ดังนั้นอย่าโทษตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองก่อนเลยว่าทำดีที่สุดแล้วเนาะ อันที่สองค่ะ พอเราหยุดโทษตัวเองแล้วเราต้องกลับไปทบทวน ว่ามันผิดพลาดอะไร เพราะอะไรทำไมเราไปไม่ถึงเป้าหมายชีวิตสักที เราขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้าง ยอมรับความจริงแล้วก็เช็คลิสต์ออกมาเลยค่ะ แล้วค่อยๆแก้ไขเนาะ บางครั้งอาจจะเป้าหมายใหญ่เกินไป วิธีการยากเกินไป มีเวลาน้อยเกินไป หรือพยายามอยู่คนเดียวแล้วไม่ได้มีตัวช่วยหรือคนอื่นต้องมาช่วย บางเป้าหมายจะต้องมีคนช่วยเราได้ด้วยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินคนเดียวเนาะ หรือเป้าหมายนั้นเราไม่ชอบจริงๆ เราไม่ชินจริงๆ เรายังทำไม่ได้ ค่อยๆปรับไปเนาะ ประเด็นที่สามค่ะ อย่างที่บอกปรับแผนให้เล็กลง ปรับความฝันให้เล็กลง ปรับเป้าหมายใหญ่ๆให้เล็กลง ทำจากเป้าหมายเล็กๆ เพื่อไปเติบโตสำเร็จในเป้าหมายใหญ่ๆนะคะ และประเด็นที่สี่คือตั้งต้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าถ้าทำไม่ได้ สรุปอีกครั้งหนึ่งคืออย่าโทษตัวเอง
ครับ
ยอมรับให้อภัยหาสาเหตุ ปรับเป้าหมายให้เล็กลงให้ง่ายขึ้น ลองวิธีการใหม่ๆ แล้วก็ลงมือทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
ถ้าพลาดก็คือให้อภัยแล้วก็เดินต่อไปนะครับ
อ่า
อ่าฟังเทคนิคจากครูจินแล้วต้องบอกว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ เป็นผลลัพธ์มาจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การวางแผนที่ดีและการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ วันนี้ขอขอบคุณนะครับครูจินสำหรับเทคนิคดีๆที่จะช่วยให้เราไปถึงฝั่งฝันนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังตอนหน้าเราจะเจอกันในหัวข้อที่เข้มข้นไม่แพ้กัน กับการประยุกต์ใช้ Growth Mindset กับการดำเนินชีวิตในยุคดิจิทัล พบกันได้ในรายการก้าวตามกันครับ วันนี้ผมโทนี่กิติกรและครูจินจินวลาลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ